มื้อวานวันเกิดข้อย มื้อนี้ผัวข้อยสิพาข้อยไปเลี้ยงพี่น้อง หมู่เจ้ารู้บ่ว่าเป็นหยังข้อยจั่งตำบักพริก เพราะว่าร้านอาหารที่ข้อยสิไปนั่นน่ะ มันมีซีฟูดพี่น้อง ว่าแต่เพิ่นชวนข้อยก็เลยฟ้าวอาบน้ำแต่งตัว บ่ทันได้ไดร์ผมเด้อพี่น้อง ข้อยต้องไปเป่าผมให้มันแห้ง แล้วข้อยก็สิออกไปเลยพร้อมน้ำจิ้มซีฟูดข้อย ข้อยต้องฟ้าวไปพี่น้อง เพราะว่าสถานที่จัดงานวันเกิดข้อยนั่นน่ะ คนหลาย ข้อยย้านบ่ทันกินนำเขา ข้อยพร้อมแล้ว
C'est bon, on y va, c'est bon.
ไป
Maintenant, je dois fermer ou pas là?
คนคือหลายแท้ละอ้าย ตอนนี้ข้อยกับผัวกำลังเข้าคิวกินบุฟเฟต์เด้อพี่น้อง คนสวดออกมานอกร้านเลยนะ ร้านชินจุงกุ
C'est Lolo.
ร้านเชอปงเน สวยหล่อๆว่านะ เอาพอแล้วล่ะอ้าย ข้อยมีน้ำจิ้มมากินนำ เข้าไปกินซีฟูดข้างใน <laughs> ซูชิร้านนี้อร่อยอร่อยเด้อพี่น้อง แซ่บอีหลี แถวนี้ยาวยาวอยู่ อั่น เมือง Ça c'est D E V E V เนาะ D V E V อยู่เมือง อี วี เลยไอ้ตังแซมาสองกิโล โลกว่าๆนี่ล่ะพี่น้อง คนหลายหลาย หลายจนว่าข้อยอยากเปิดร้านแบบนี้เด้อพี่น้อง <laughs> แต่ว่าข้อยบ่มีเงินเปิดร้าน <laughs> คนหลายอีหลี ออกไปถนนพู้นนะ ข้อยท่ามายี่สิบนาทีอะ ยี่สิบนาทีแล้วนะ ท่า ท่าคิว one minute นะ
หิวไหม
หิวไหม บ่ บ่หิว บ่หิวพี่น้อง แต่ว่าหอม หอมหอม น่าสิเป็นตาของข้อยเด้อนะ <laughs> เพราะฉะนั้นมองข้อยมาแล้วเนาะ รอเด้อ รอเด้อ ท่าเอิ้นข้อยนะ ว่าแล้วว่าคิวข้อยแล้วพี่นาง เบิ่งแถวออกไปถนนอีหลีเด้อพี่น้อง แถวออกไปถนน หมู่เจ้าเบิ่ง มีฮอดอันนี้ ไก่ เอ็นไก่ทอด อืม